การทำเทียนแพเพื่อจัดสำรับเป็นเครื่องสักการะธูปเทียนแพ ช่างจะต้องจัดเตรียมเทียนตั้งแต่การทำเนื้อเทียน ไส้เทียน และนำมาจัดแต่งเป็นเทียนแพ โดยหลักสำคัญของการทำเทียนแพก็มีความคล้ายกันกับการทำธูปแพ คือช่างต้องมีความพิถีพิถันในเรื่องการฟั่นเทียนให้มีความสวยงาม ซึ่งเกิดจากลักษณะของเทียนที่มีรูปร่างเสมอกันตลอดทั้งเล่ม ช่างต้องคลึงเนื้อเทียนให้แน่น มีการตัดแต่งปลายเล่มเทียน และส่วนด้านหัวเทียนก็ต้องตัดแต่งไส้ให้ยาวพอดี ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน